สีแดงมีแรงวิ่งแน่นอนนะครับ Nike Zoom Air Winflo 11 ครับ จะเป็นยังไงบ้างตามกันในคลิปนี้นะเพื่อนๆ จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะครับ นั่นก็คือตัวของชั้นโฟมเนี่ยใช้ Cushlon สามจุดศูนย์ นะ มี Zoom Air ซึ่ง Zoom Air มีตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้านะครับคู่นี้ Zoom Air แบบเต็มเต็มแผ่นเลยนะ หน้าผ้า Upper ก็เป็น Engineer Mesh ธรรมดาธรรมดานะครับ Outsole ของ Winflo 11 นะครับ มีตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงส้นเท้าแบบนี้เลยนะครับ มาแบบเต็มๆ เน้นเรื่องความทนทาน สเปคของคู่นี้นะครับ ส้นเท้าคู่นี้เนี่ย Winflo 11 จะสูงที่ สามสิบห้า มิลนะครับ หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบห้า drop อยู่ที่ สิบ ครับ น้ำหนักคู่นี้ สามร้อยยี่สิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ราคาขายอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท feeling ของโฟมเป็นยังไงบ้างนะครับ Cushlon สามจุดศูนย์ ที่มีตัว Zoom Air แบบเต็มแผ่นนะ ตั้งแต่ส้นเท้ายันหน้าเท้านะครับ feeling ของโฟมเนี่ยแน่น มันออกแนวแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ด้วย พอมันใส่ Zoom Air เข้าไปแบบเต็มแผ่น มันกลับรู้สึกว่ารองเท้ามันตอบสนองเพิ่มขึ้น มันมีการตอบสนองเพิ่มขึ้น ด้วยเทคโนโลยีแอร์ที่อยู่ข้างใน ผสมผสานกันแล้วเนี่ยกลายเป็นแน่นนำแล้วก็นุ่มตาม แน่นนำนุ่มนิดนึง เด้งส่งด้วย feeling มันเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้รองเท้า Daily Trainer เพื่อใส่ซ้อมทุกวันของ Nike และมี budget ไม่เยอะมากนะครับ มีสัก สามพัน ไม่เกิน สามพัน แถวๆนี้นะครับ ผมคิดว่า Winflo 11 คือทางเลือกที่ดี